สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปูสายเขมรเนาะค่ะเพื่อจะมาตามแนวทางตัวเลขเนาะค่ะช่องตารางของปูสายเขมรเนาะค่ะในงวดวันที่ 16 กรกฎาคมพศ 2565 เนาะค่ะ มาเบิ่งมาชมไปนำแม่หมูเด้อค่ะว่าปูสายเขมรจะเน้นจะย้ำให้เป็นตัวใดเนาะค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะแม่หมูก็ได้เดินทางมาถึงแล้วเนาะค่ะมารับชมรับฟังไปพร้อมๆแม่หมูเลยค่ะ
ว่ามันนกเอี้ยง นกเอี้ยงที่เขาห้างแตกแซวแซวนกเอี้ยงที่ว่าห้างแตกแซวแซวอ่ะ ตั้งใจรับพรเด้อ
ค่ะ
ปรารถนาสิ่งใดก็สมความปรารถนาทุกประการให้มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกสิ่งทุกอย่างเครื่องบริขารนมานี่ก็สิใช้มันเป็นประโยชน์ เตรียมมาแล้วผู้มาแล้วก็กินใหญ่บกจกอย่าให้ลงกินใหญ่บกเกินหาดใหญ่ขาดเกินว่างสัพพะกะลังให้มันเต็มคือเก่า ติดสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง
สาธุครับปู
สา ธุ เจริญศีลเจริญธรรมกัน
ครับ
ค่ะ
ไปวัดใดก็วัดคือเก่านั่นละ
สามถุงซะหน่อย
ครับ
ชุดอันนี้
อันนี้เอาไปซะก่อน
ครับปู
เลขดังดับปูสายเขมรเบิด
ครับ ไม่มาด้วยกันเนาะปูเนาะ
แม่นในความรู้สึกของปูเด้
ครับ
ครับ
ปูว่าคือในความรู้สึก
เอาปู
ว่า
901บอมาน้ำกันมาปู
มาหนึ่งตัว
มาหนึ่งตัว
อ้าว
โอ้
มาหนึ่งตัว
ครับในชุดเหล็กเงินห้างก็มี0796
แม่น
แต่0กับ9ปูบริจับคู่ให้
บ่มานำกัน
ไม่มาด้วยกัน91นี่เลยปู
บ่ได้โทรศัพท์เพราะมันบ่เป็นจังว่า
91กับ 9กับ1มาหนึ่งตัว
9 กับ 1มาหนึ่งตัว
มันถ่ายบ่ได้เพิ่น
901 มาหนึ่งตัว
โอ้
อยู่ในนี้มาอย่างละหนึ่งตัว
ครับ
บ่เป็นเพิ่น
ขั้นหนึ่งนี้ไปติด
ครับผม
มันเต็มแม่เฒ่า
ศูนย์ขั้นศูนย์นี้ไปติดเก้า
ครับ อืม
คือหนึ่งนี่ตัดจิ้มแล้วปูตัดจิ้มแล้วหนึ่ง
เขียนเอาก็ได้
ครับปู
อะไร เขียนให้ก็ได้ โอ้สิมีหมู่มานอนพี่อยู่ติเพิ่น
2 2 3 7 8 ของปูนี่บ่มานำกันกลายว่ามันสิพาล็อก
ครับ เอาครับปู
2 3 7 8 27เพิ่นก็ดัง
บ่
ครับปู
แห้งแล้ว 28เพิ่นก็ดัง38 เพิ่นก็ดัง
ครับ
ค่ะ
นะ
อืม
แต่ว่าในชุดเต็มปูมันมีอยู่ตัวหนึ่งมีตัวนี้
ครับ
ปูว่าอาจสิมานำกันก็ได้พี่น้อง
ครับปูแต่ปลาปู ฟันว่า901ไม่มาด้วยกัน
ไม่มาด้วยกัน
โอ้ครับ
เอาแน่นๆเบิ่งเอา
<laughs> ครับ
จักมันสิโพเพิ่นหรือโพเจ้าของ
โอ้เนาะปูเนาะเพราะว่าเหล็กกันห้างก็มี0796
แม่น
แต่ปูบริจับเก้ากับศูนย์
บ่ได้จับ9กับ 0จับเอาตั้งแต่ 06กับ 07
ครับไม่มาด้วยกัน ครับ อืม
ค่ะ
ที่จับในเงินห้าง
เก้ากับหนึ่งมาหนึ่งตัว
9กับ1มาหนึ่งตัวบ่
ไม่มาคู่กัน
ไม่มาคู่กัน
โอ้ท่านผู้ชม ครับ
บ่มาคู่กัน
2378นี่เลยปู
มาหนึ่งตัว
เอาปู
2378มาหนึ่งตัว
28นี่ไม่มาด้วยกัน
บ่มานำกัน
27ก็ไม่มาด้วยกัน
บ่มานำกัน
โอ้
23กับบ่มานำกัน
ครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าตำราปู
ครับ
ที่คำนวณแล้วมา
ฟันเลยว่าเลขดังไม่มา
เลขดังไม่มา
ครับ นี่ครับปู
คือปูสายเขมรเคยฟัน08ไหนเห็นบ่
<laughs> แมนครึ่งวันที่แล้ว
ค่ะ
08เลขดังไม่มา 08ถ้าไม่ออก
ครับผม
ค่ะปู
07มันออก17ไม่ต้องกลับเห็นว่า17มันปูฟัน
อืม
ครับปู
ไป
ครับผม
ค่ะปู
17แท้ๆบ่
อืม
นั่นน่ะ
ครับ
ครับ
คันปูว่าคันมันดังแล้วก็สิบ่มากลายว่ามันสิพาล็อกเฮา
ครับ
ค่ะ
กลายว่ากองสลากเพิ่นสิไปจับใส่เลขดังหรอก
อืม
อืม
ครับปู
รับรองว่าเพิ่นบ่ไปจับใส่ดอกเลขดัง
โอ้ครับท่านผู้ชมครับ
แม่นอยู่ครับ
08กับ03งวดก่อนยังดังแฮงมา
2378ไม่มาด้วยกัน 901ไม่มาด้วยกัน
แม่น
ครับ
นั่นแหละ
โอ้
บ่มา
ครับ
5กับ6มาหนึ่งตัว
91นี้ก็ฟันเลยไม่มาด้วยกัน
ไม่มาฟันไปเลยไม่มา
โอ้ ครับปู27 28 ไม่มาโอ้ครับปู
ไม่มา เอาคักปะนั่น
อืม
หนึ่งกับสองกับประมาณนำกันแม่นบ่ค่ะ
1กับ2มาหนึ่งตัว
ค่ะ
อืม
อืม
อืม ครับปู
5กับ6มาหนึ่งตัว
ค่ะ
ครับ
1กับ0มาหนึ่งตัว
ค่ะ
ครับปู
8 1 4ไม่มาด้วยกัน
ครับ
81กระดัง14กระดัง
อืม ครับ
ค่ะ
9 2 5ไม่มาด้วยกันเลขดัง25กับ 29กับ
ครับ
ค่ะ
95ของปูสายเขมรดับ
ครับ
<laughs> ค่ะ
<laughs> ครับ
8 9 0มาหนึ่งตัว
ครับปู
ค่ะ
อืม
แต่ก็บามาหนึ่งตัวแต่ว่าปูก็เขียนไว้ดอกว่า 08 ปู
ครับ
ค่ะ
ยานมันซอด
<laughs>
อืมครับ
คันว่าบ่มากับปูก็เขียนไว้อยู่78 ในชุดเต็มมีอยู่ในตาราง2
ครับ ครับปู ครับ
3 4ไม่มาด้วยกัน
2 3 4ไม่มาด้วยกัน
1 2 3ไม่มาด้วยกัน
ครับ
1 2 6 7ไม่มาคู่กัน
ครับปู
4 5 8 9ไม่มาคู่กันของปูเด้
ครับปูครับเอา
ค่ะ
คือสูตรดับ
ปู ครับชุดในตาราง ครับ
อันนี้คือชุดในตารางชุดในตาราง
ครับ
ซอง 50,000
โอ้
โอ
เอา
้
ครับปู
นี่
ค่ะ
เห็นบ่
มาเด้อครับเด้อ
ปูว่ากันบ่มานำกันปูยังจับไว้อยู่
ครับ
8กับ
ปู
80
นี่ครับ ซอง50,000นะปูเนาะ
แม่น
วิ่งบนล่างมาปู0678
ให้วิ่งบนล่างซะก่อนปูยังบ่ทันได้สรุปให้
ครับ
กันมือมันออกปูสิฟันให้อยู่
อืม
10หรือหน่วยปูสิบอกเลยอยู่ในนี่แหละ
ค่ะ
ครับ
10หรือหน่วย
ครับ
ชุดเต็มบนล่าง
แม่น
ครับ
ร่วมไปอยู่หัน
13คู
13คู่
ครับปู
ตามที่จริงมันมี25คู่
โอ
ตัดอ้อกเหลือ16ตัด16ตัดออกอีก3เหลืออยู่13คู่แต่
ครับ
ชอบส่วนตัวภายใน8ชุด
ครับ
ถ้าเลขติด0มี02 03 06 07ถ้าเลขติด4มีอยู่46กับ
ครับ ครับปู
47 นะ เลขติด9มาได้แค่96กับ97 นะเลขติด8คือ87
ครับ
68 08
ครับปูเอา ปูชุดในตาราง
ว่า แม่น
267
267 267บ่มานำกัน
089 ครับปู
267ถ้าแถวข้างบนบ่มานำกัน
มาได้แค่ตัวเดียว
มาได้หนึ่งตัว
แล้วก็089นี่เลยปู
089 089มีเปอร์เซ็นต์แต่08
ครับ
มีแต่08
อืมมีสิทธิ์มาได้แค่08
แม่น
ครับ
แต่ว่าคันปูว่าในช่องแต่ล่างสี่เหลี่ยมปูเคยวงกลมตัวไหนออกตัวนั้นแม่นบ่แต่มันพลาด2งวดไปเรื่องนึงมันดัง
ครับ อืม
ค่ะ
โพดปูก็เลย
ค่ะ
ครับ
สับนี้ ให้ FC แอดมินพวกบอกเฮาให้สังเกตเบิ่งเด้อ
ครับ
ปูวงกลม68แม่นบ่
ครับ
ค่ะ
68วงกลมไปแล้วนี่
ครับปู
ตัวจับตาราง
ครับ
68แล้วก็ 97
อืม ครับ
7อยู่เทิงๆเป็นหยังปูค่อยเอามาไว้เทิงพี่มันอยู่ในใจปูนี่ล่ะ
ครับ อืม
ครับ
อืม
<laughs> บาดนี้ขั้นตัวนี้ดังออกนี้ขั้นตัวนี้ซื้อบ่ได้เด้อให้ซื้อเสียงมาจังซี่
ค่ะ
ครับ
อืมครับ
68 69หรือ96หรือ78ถ้าจุ่มนี้ซื้อบ่ได้วนใส่ตัวเก่าเลย
ครับ ครับปูครับ
07 20ก็มีเปอร์เซ็นต์มา
ค่ะปู
ครับปู
ค่ะ
มันสิเข้าตำรากันคือกับบัก92บ่วงกลม
แม่น
ครับ
เห็นบ่
ค่ะปู
อยู่ในนี่
เอาปูตรงกับเลขเงินห้างก็มี97 96 68 06
นี่
แต่
07
นี่
อันนั่นเอาใบเงินห้างมาเบิ่ง
นี่ครับ
ครับผมอืม
มันตรงกันบัดนี้ เพราะว่าเลขชุดนี้เฮ็ดไว้ก่อนก่อนที่ไปสวดเงินห้าง
ครับผม อืม
นั่นให้สังเกตเบิ่งมันตรงกับเงินห้างตัวใดแน่
ครับ
นะ
ครับ
07เงินห้าง
ครับ
ค่ะ
97เงินห้าง
ครับ
96เงินห้าง06เงินห้าง
ครับปู
86
ครับ
เงินห้างแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
น่ะ
เอาปู FC ก็จะว่าเอาปูขึ้นหลายคูแถงงวดเนี่ย
งวดนี้มันหลายคู่แต่ว่าเอาแค่ปูวงกลมไว้ซะก่อน
<laughs> ขึ้นหลายครับ อ่าเน้นตัวที่ปูวงกลม02 06 07 46 47 96 97 68
แม่น8คู่ บนล่าง
ครับ
บนล่างเด้
ค่ะ
อืม
ถือบนถือล่างภายใน8
อืม
ครับเอา
คู่
ค่ะ
ไม่ต้องกลับบ่ปู่
หรือ
ไม่ต้องกลับ
นะปูแต่ว่าเลขขึ้นห้างนี่กับแมนได้17ตรงๆงวดที่แล้ว
แม่น
นี่ครับ
อันนี้ก็86 มันเลขเงินห้างเท่านั้น
ครับ ปู
ค่ะ
วงไห่แค่97 96 68 3 คู่ครับ
แม่น วงกลมให้แค่3คู่
07 06เป็นตัวร่องนะปูเนาะ ครับ
นั่นล่ะ
อืมเอาปู
ว่า
และชุดนี่นะครับอ๋อนี่2
ซื้อได้คือกัน
0 2 6 8 9 7นี่ครับ
แม่นคือเฮาวิ่นลงไปเลย
ครับปู
เอา2 6 7นี่วิ่นลงเข้าไปใส่ข้างล่าง
ครับ
ครับ
คันผู้มัก28ก็ซื้อไปแต่ว่าคันปูว่ามันดับ29ปูก็ว่ามันดับแม่นบ่
อืม ครับ
ค่ะ
อืมครับ
บาดนี้ตัวมันบ่ดับคือมันมีหยังมี02
ครับปู
68
ครับ
97
อืม
96เด้
ครับ
มีแต่
ค่ะ
ปู
ขั้นที่ตัดไปแล้ว เหลือเลขอยู่1 2เลข3คู่
เอาปูเลขวิ่งนี่ก็จะบ่หลายตัวว่าปูสี่ตัวนี่บนล่าง
บ่หลายเลยจับคู่พร้อมได้บัดนี้เลขวิ่ง0 กับ7จับคู่แล้วนี่0กับ7 เห็นบ่
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
8กับ6จับคู่แล้วนี่เห็นบ่
ครับผม
7กับ8จับคู่แล้วนี่
ครับ
0กับ6จับคู่แล้วเห็นบ่เนี่ยเนี่ยมันสิไปใส่บาดมันวนอยู่เลข4ตัวหนึง
ครับปู อื ม ครับ
อ๋อค่ะ
เนี่ย
อืม
จับคู่ให้เบิดแล้วเด้หั่น
ครับ
คือวงจับคู่ให้แล้ว
อืม อืม
ออก06ก็ได้
ครับปู
ฮะออก07 ก็ได้ออก08 ก็ได้ออก68 ก็ได้
อืม ครับ อืม ครับ
นั่นน่ะ
แต่ว่ายังท่านได้ฟันบ่ปู
บ่ทันได้ฟันได้8คู่
ครับ บ่ปูที่เน้นให้
กะบ่ฮู้จักคือกันบ่าวเฒ่า
<laughs>
บ่าวเฒ่าบ่ฮู้จักคือกัน
ครับผม
แต่ว่าปู่เคยบอกทุกคลิปว่า1คันเลขในช่องตารางสี่เหลี่ยมนี่ช่องตาราง
ครับ
50,000หรือปู่จับคู่มาแล้วปู่เคยภาวนาว่า คันเลขขึ้นห้างคันมันสิถูกในเลขขึ้นห้างคันเลขจับคู่นั่นนี่คันตรงกับเลขขึ้นห้างปู่บอกว่าบ่ต้องท่าปู่ให้ฟันธง
ครับ
อ๋อค่ะ
คันมันตรงแล้ว จัดได้เลย
อ่า
มันมีจับคู่เนี่ยหั่น
ครับ
สามคู่ค่ะ
อืม
ที่ปู่วงกลมมีจับคู่
สามคู่
มันสิเป็นอยู่3คู่วงกลมให้3คู่แต่มันสิตรงกันอยู่6ชุด
แมน
ค่ะ
แต่ว่าเลข3ตัว งวดก่อนเลขเงินห้างเฮา807เข้าถึง3ตัวแม่นบ่
ครับ
ค่ะปู
ครับ
แต่ว่างวดนี้มันได้0796แม่นบ่
ครับ
ค่ะ
ปู่ก็เลยเตะไปให้079เลข3 ตัว9ไอ้796เลข 3ตัวคันผู้
ครับ ครับ
ค่ะ
หมุนได้หมุนเอาอยู่ในหั่น
ครับ
ไหน
ค่ะ
เอาครับท่านผู้ชมครับ
นั่นน่ะ
แคปหน้าจอครับผมครับเลขซองในตารางครับซอง50,000ครับผมครับปูสายเขมรครับ
นี่แหละผู้ใดก็รอกันทั้งประเทศเอาไปจัด
ครับ
ค่ะปู
16 กรกฎาคม 2565ครับถามเขามา
เบิ่งเอา ฮะ
โอ้ฝนมาเลย
เยอะ ครับผมถามเขามาเยอะมากครับนี่ครับในตารางปูมี267 089ชุดบน 267บ่มานำกัน
บ่มานำกันบอกเพิ่นนำ ไม่มาด้วยกัน
ครับล่าง089ไม่มาด้วยกันนี่ครับเต็มชุดปู13คูครับปูเน้นที่8คูสังเกตครับ มีอยู่หาคูที่ตรงกันกับเลขเงินห้างนะครับเนาะนี่ครับมี06 07 96 97 68ครับ สังเกตว่าปูจะเน้นชุดใดคือจะเบิ่งออกนะครับเนาะครับมี97ครับ96 68นี่แหละครับท่านผู้ชมครับถ้าชุดที่ งวดที่ผ่านมา17ตรงๆคือชุดเงินห้างนี่ครับท่านผู้ชมพี่น้อง เอาครับคลิปนี้ฝากไว้
เอาบ่เป็นหยังโลดเจ้าเฮ็ดไว้พร้อมโลดเพราะมัน
ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็ตามนี้เนาะค่ะแม่หมูขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะโชคดีถูกหวยรวยเงินไปนำกันในงวดวันที่16กรกฎาคมพศ2565เนาะค่ะพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดีค่ะ
เฮ็ดไว้โลด